คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร สวัสดีค่ะ ได้เวลาเจอกันใน How to รักนะคะ รู้สึกไหมว่าแต่ละอาทิตย์ผ่านไปเร็วๆเนาะ แป๊บๆหนึ่งมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ตามขอบคุณทุกคำถามเลยที่ส่งเข้ามา ขอบคุณในความไว้วางใจ อยากจะเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้พี่อ้อยฟังนะคะ นี่แหละ How to รัก รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน เข้าใจนะคะ เวลารักใครใจนำก่อนเลย กว่าสติจะตามมา แต่อย่างน้อยพื้นที่ใน How to รักตรงนี้ น่าจะเป็นพื้นที่ในการที่ถ้าฟังกันไป สติน่าจะตามมากำกับหัวใจให้ไวขึ้น หรือแม้แต่เอานะ อย่าใช้แต่ใจอย่างเดียว ใช้สติด้วย รักแต่เขาได้นะคะ แต่รักตัวเองตามไปด้วย เผื่อปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จะทำร้ายเราได้น้อยลง มาดูคำถามของวันนี้กันนะคะ น้องผู้ชายคนหนึ่งส่งเข้ามาเนาะ ชื่อบีมครับพี่อ้อย ขอปรึกษาพี่อ้อยครับ บีมคบกับแฟนมาสองปี รักกันมาก แต่คุยกันนานๆไม่ได้ แฟนเป็นคนมีอีโก้สูง อารมณ์ร้อนเวลาทะเลาะจะขอเลิกทุกครั้ง ทำให้บีมรู้สึกตลอดว่า เขาไม่เห็นเรามีค่าเลยครับ ตอนดีกันบีมถามเขา เขาบอกว่า พอรู้ว่าบีมรักเขามาก เราก็คงไม่ไปไหนละมั้ง ผมถามเขาว่าแล้วถ้าผมเกิดไปจริงๆขึ้นมาล่ะ เขาก็บอกว่าอะอยากไปก็ไปไง เขาจะห้ามอะไรได้ เล่าย้อนหลังนิดนึงนะครับ ตอนคบกันปีแรกๆ เราอะคิดว่าเขาโสด แต่จริงๆแล้วผมถูกหลอก มารู้ทีหลังว่าเขาเนี่ยเป็นภรรยาน้อยของผู้ชายคนหนึ่งและผู้ชายคนนั้นก็ยังเจ้าชู้ไปมีคนอื่นเรื่อยๆไม่เคยหยุด ใจพังมากครับ พอผมรู้ผมคิดว่าจะเลิก แต่บังเอิญว่าเขาติดโควิด ก็เลยกลายเป็นเรานั่นแหละที่กลับมาดูแลเขา เพราะว่าแฟนเขาไปมีผู้หญิงคนอื่น พอดีเลยตอนนั้น เขาก็เลยตัดสินใจเลิกเพื่อมาคบผม ฮะ แปลกนะบีม แปลว่าถ้าเกิดบังเอิญว่าไม่ได้ติดโควิด เขาก็ยังจะคบเราซ้อนกับผู้ชายคนนั้นน่ะหรอ พอคบกันจริงจัง บีมเพิ่งมารู้ความจริงทีหลังหลายอย่าง เช่นเขายังคุยกับแฟนเก่าอยู่ หรือว่าเขาผ่านการแต่งงานและมีลูกแล้วสองคน เรื่องนี้ที่บ้านผมก็ถูกโกหกไปด้วย ผมไม่กล้าบอกที่บ้านเลย กลัวที่บ้านจะรับเขาไม่ได้ อยู่ด้วยกันมาสองปี ผมเข้ากับลูกๆเขาได้ดี คอย support เขาทุกอย่าง และเขาก็ทำตัวดีกับผม ทำให้ผมไว้วางใจอย่างมาก แต่ก็มาเจอปัญหาเรื่องที่เราไม่สามารถขออะไรเขาได้เลย เช่น ขอให้เขาพูดดีๆ ไม่หยาบคายเวลาโมโห คำตอบคือ ก็เขาเป็นคนแบบนี้ต่ำๆแบบนี้แหละ โอ้แรงจังเลยอะ ถ้าไม่ดีพอก็เลิกไปเลย หรืออย่างผมบอกว่าขอให้คุยกันหรือปรับตัวเข้าหากัน มันไม่ได้เป็นการตำหนินะ หรือว่าต้องมีคนถูกหรือคนผิด แต่เขาก็ยังโกรธทุกครั้ง หรือเรียกง่ายๆว่ามีอีโก้สูงมาก บอกอะไรไม่ค่อยได้ เขาจะต้องสวนกลับ และจบด้วยว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่พอใจก็จนปัญญา ผมขอแค่เรื่องการคุยเพื่อปรับนิสัยบางอย่างแบบดีๆ ไม่ต้องทะเลาะกันบ้างได้ไหม แต่เขาก็ทำให้ผมรู้สึกว่าขอเขามากไปหรือเปล่าเขาจะไม่ปรับตัวอะไรอีกแล้วการจะให้เขาตอบว่าค่ะขอโทษหรือจะพยายามให้ดีขึ้นมันไม่เคยมีเลยครับแต่ก็สังเกตได้ว่ามันลดลง และผมจะอยู่กับคนที่รักกันแต่ขอโทษไม่เป็นพูดนิดเดียวก็ตั้งแง่ทะเลาะไม่เคยง้อผมเลยสักครั้งได้ยังไง อันนี้ถามจริงๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากเลิกกับเขาความดีอย่างอื่นเขาก็มีเยอะส่วนความผิดในอดีตผมปล่อยผ่านจุดนั้นไปแล้วเหลือแค่อีโก้ของเขาเท่านั้นที่ผมอยากจะผ่านมันไปให้ได้ผมเชื่อว่าทะเลาะกันแล้วได้อะไรจากการทะเลาะผมถามตัวเองเสมอนะอย่างน้อยก็ดีกว่าการอยู่อย่างอดทนไม่บอกไม่ปรับแต่แฟนผมคือห้ามทะเลาะห้ามผมพูดว่าเสียใจน้อยใจอึดอัดหรือแม้แต่คำว่าอดทนถ้ามีคำพวกนี้ขึ้นมาเขาบอกว่างั้นเลิกกัน อาจเป็นเพราะว่าเขากลัวโดนทิ้งหรือเปล่าเลยทำตัวให้มั่นใจว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าอันนี้ไม่แน่ใจเขาเหมือนคนถืออีโก้และแสดงออกว่ารักไม่เป็นง้อใครไม่ได้ ยังไงก็ตามคือเลิกก็คือเลิกการดูแลเอาใจใส่ทำกับข้าวล้างจานซักผ้าทำหน้าที่ก็คือเขาก็น่ารักในจุดนี้นะครับซึ่งบีมก็ช่วยเขาทำทุกอย่างนะไม่ได้อยู่อย่างทาสแต่อย่างใดกับการขอแค่ว่าใจเย็นๆพูดกันดีๆไม่หยาบคายเวลาโมโหขอให้ปรับตัวเล็กๆน้อยๆแบบนี้แค่นี้เองครับ ทุกวันนี้ผมต้องเลิกมีเพื่อนผู้หญิงผมห้ามเล่นทวิตให้ผมเลิกตามแอคของผู้หญิงคนนั้นคนนี้กลัวผมจะมีคนอื่นผมก็ทำให้ทุกทีแต่ทีเขาไปเลือกนาฬิกาให้คนอื่นคุยเล่นกับใครๆก็ได้สนิทจนผู้ชายที่มาจีบส่งของมาให้กันถึงบ้านพอบีมถามเขาเขาบอกว่าอย่าประสาทแดกแหกตาดูได้ว่าผู้ชายคนนั้นสูงส่งแบบนั้นจะมาเอาผู้หญิงแบบเขาทำไม บีมพูดสุภาพสุภาพนะครับแต่จริงๆแล้วเหมือนเขาดูถูกและทำร้ายจิตใจตัวของเขาเอง ไม่รู้สิผมขอแค่นี้ผมขอมากไปหรือครับพี่อ้อยที่ผ่านมาผมลองมีคนกลางช่วยเจรจาสุดท้ายทุกวันนี้เขาเลิกคบกับคนกลางไปแล้วหลายคนผมอยากให้เขาฟังพี่อ้อยครับเขาชอบฟังพี่อ้อยมากเขาไม่น่าจะเลิกคบพี่อ้อยนะครับ <laughs> ไม่แน่ค่ะเดี๋ยวลองดูนะและผมเองก็อยากทำให้ดีขึ้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้อาจจะดูเหมือนทิ้งระเบิดแต่คิดว่าเวทนาผมเถอะครับพี่ผมไปไม่เป็นแล้วจริงๆครับ อืมแปลกดีเนาะเอาอย่างนี้น้องบีมก่อนจะแก้ที่เขาพี่อยากให้ปรับใจและวิธีคิดของเราก่อนนะคะบีมรักใครอย่าถึงขั้นสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะเป็นแฟนเขาเราก็ต้องชอบตัวเองตอนอยู่กับเขาด้วยไม่ใช่ลนๆกลัวๆจนไม่มีความสบายตัวหรือสบายใจความรักคือการเลือกกันของคนสองคนค่ะเราเลือกเขาและเขาเลือกเราไม่ใช่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายพยายามแต่เพียงผู้เดียวหรือแม้แต่ก้มหน้าก้มตาอดทนในขณะที่อีกคนไม่เคยรู้ตัว รักกันต้องใส่ใจไม่ใช่เอาใจมากมายจนอีกฝ่ายเริ่มเอาแต่ใจซึ่งตอนนี้พี่รู้สึกว่าผู้หญิงของหนูเป็นแบบนั้น ถามตัวเองดีๆก่อนเรามีความสุขกับรักครั้งนี้จริงหรือเปล่า หรือแม้แต่เรารักเขามากพอที่จะเดินหน้าต่อกับเขาแบบทำความเข้าใจไหม ถ้าคำตอบของน้องคือใช่ มาเราจะเดินหน้าสู่วิธีต่อไปกัน เอาอย่างนี้ค่ะคนเราไม่มีใครไม่มีอีโก้ กว่าจะผ่านชีวิตมาจนถึงวัยนี้ทุกคนล้วนมีวิธีในการดำเนินชีวิตหรือว่าประคองชีวิตจนรอดปลอดภัยมาถึงวันนี้เขาต้องเชื่อใจในวิธีของเขาบ้างแหละแต่ที่พี่ติดไม่ใช่อีโก้แฮะคือวิธีการพูดคุยกันประสาคนรักจะอีโก้ก็ได้นะจะดื้อเงียบก็มีให้เห็นเยอะแยะนะคะประเภทที่ไม่เคยเชื่อสิ่งที่แฟนเตือนเลยแม้จะเตือนด้วยความหวังดีก็ตามแต่เขาก็ไม่ใช้ภาษาพูดแบบนี้กันนะคะอันนี้คือปัญหาไม่ใช่อีโก้คือการไม่ให้เกียรติกันการบอกว่าคนต่ำๆอย่างฉันใครจะมาเลือก เดี๋ยวนะทำไมด้อยค่าตัวเองขนาดนั้นอีกอย่างค่ะคำพูดของคนใช้แรงในการพูดไม่ต่างกันออกเสียงพูดทั้งทีทำไมไม่พูดกันดีๆในเมื่อนี่คือคนที่เรารักกันไม่ใช่หรือและพอบอกว่าคนต่ำๆอย่างฉันใครจะมาเลือกอ้าวก็บีมเลือกเขาไงแปลว่าบีมถูกดูถูกไปด้วยเหรอคะน้องบีมบอกว่าเอ๊ะหรือว่าแฟนหนูเนี่ยกลัวโดนทิ้งก็เลยพยายามข่มเราหรือเปล่าพี่ว่ามันดูไม่เป็นเหตุเป็นผลนะ กลัวโดนทิ้งยิ่งต้องน่ารักค่ะดูแลคนที่เรารักดีๆให้เขามีความสุขในการอยู่ข้างๆเราเขาถึงจะไม่ทิ้งไงไม่ใช่ว่าทำในสิ่งที่กดดันพูดจาแย่ๆข่มหยาบคายชิงบอกเลิกแล้วเขาจะได้ไม่ทิ้ง นี่ไงมันเป็นเหตุเป็นผลตรงไหนอะคะยิ่งเห็นเรายอมยอมยอมจนเสียความเป็นตัวของตัวเองเขาเลยยิ่งเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นของตายหรือเปล่า ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นของตายของใครนะคะยิ่งเจอคนที่ทนเราได้แม้ในวันที่เราไม่น่ารักยิ่งต้องรู้จักดูแลคนคนนั้นให้ดีๆรู้ตัวให้ไวขออภัยให้ทันเจอรักแท้แต่ดันดูแลเขาเป็นแค่ของตาย ความรักไม่มีอะไรเสมอไปค่ะอย่าคิดว่าวันนี้รักมากแล้วมันจะมากตลอดไป พี่อ้อยจำได้เลยว่าพี่ต่อยไตรภพเคยมาคุยให้ฟังใน Club Friday Show อะค่ะวันนั้นเนี่ยพี่ต่อยพูดว่าอย่าคิดว่าความรักเป็นดวงไฟมหัศจรรย์ที่ไม่มีวันดับไม่จริงเมื่อจุดไฟเราก็ต้องหาวิธีประคับประคองไฟดวงนั้นให้สว่างได้นานที่สุด ความรักคือแบบนั้นแหละค่อยๆคุยค่อยๆทำความเข้าใจ ยิ่งตอนที่เราเตือนและเขาโมโหฟูมฟายเรายิ่งต้องใจเย็นให้เขาเห็นว่าแบบนี้ต่างหากที่เรียกว่ารักกัน การที่เขาไม่ให้เรามีสังคมพี่ว่าเป็นข้อห้ามที่ประสาทเสียที่สุดนะ คือแปลกมากที่น้องยอมอ่ะ เดี๋ยวก่อนการที่น้องไม่สามารถจะคุยกับผู้หญิงคนไหนในโลกได้เลยบอกเขาด้วยว่าอย่าดูถูกกันเลยนี่เราเลือกเขานะเพราะเรารักเขาไม่ว่าเราจะไปเจอหรือไปคุยกับใครหรือมีเพื่อนฝูงมีสังคมไม่ได้แปลว่าเราหวังจะไปฟาดกับคนเหล่านั้นเสมอไปช่วยเชื่อใจกันหน่อย และสำหรับแฟนน้องบีมนะคะถ้าชอบฟังพี่อ้อยพี่อ้อยจะบอกกับน้องว่า อย่าให้คนบางคนมีค่ามากที่สุดตอนหลุดมือนะ ตอนอยู่ไม่ดูแลอย่ามารู้สึกแย่ตอนเขาจากไปวันนี้น้องเจอคนรักที่ดีและเขาก็รักน้องมากช่วยเห็นคุณค่าและดูแลน้องบีมอย่างดีด้วย มีความสุขในการเดินไปด้วยกัน คำพูดประเภททำร้ายจิตใจหรือประชด ไม่รู้จะพูดไปทำไมอะค่ะ ถ้ามันบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างเรา เอาจริงๆนะคะ อายุคนเราไม่สั้นไม่ยาว เราไม่รู้ว่าเราจะจากกันเมื่อไหร่ด้วยซ้ำ วันที่ยังอยู่ด้วยกัน ทำไมไม่รักษากันดีๆ ถ้าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นกัน น้องจะมาเห็นคุณค่ากันในวันนั้นหรือ และในที่สุด ถ้าบังเอิญว่าไม่ได้อยากเลิกจริงๆ อย่าพูด บางครั้งนะคะ เราพูดไปงั้นๆ แต่คนที่ฟังเขาบั่นทอนจิตใจนะ เขาถูกทำให้บั่นทอนไปเรื่อยๆ และเหมือนซ้อมเลิกไปเรื่อยๆอะค่ะ และวันหนึ่งถ้าเขาไป เราอาจจะเสียใจถ้ารู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือการทำให้เวลาที่เราอยู่ด้วยกันสั้นลงเรื่อยๆ แต่ทั้งหมด ถ้าบังเอิญว่าน้องไม่ได้รักน้องบีมขนาดนั้น แค่เสียดายคนดี ก็ช่วยปล่อยให้เขาไปเจอคนดีที่รักเขามากกว่าเรา อย่าอยู่ทนหรือทนอยู่ และทำร้ายกันอย่างนี้เลย คนเราไม่มีใครไม่จากกันนะคะ สุดแท้แต่จะหมดอายุรักหรือหมดอายุไข และก็ไม่รู้ว่าอะไรจะมาก่อน วันหนึ่งเราก็จะกลายไปเป็นความทรงจำที่ดีของกันและกัน เราไม่อยากอยู่ในความทรงจำส่วนที่ดีที่สุดของกันและกันหรอคะ บอกกับน้องแบบนี้ อืม ถ้าพี่เป็นคนกลาง และน้องอยากจะมีความรักดีๆ แต่น้องฟังแล้วน้องโกรธพี่ พี่ยอมให้น้องตัดพี่ออกจากชีวิตเลย ขอแค่ให้น้องได้วิธีคิด แล้วปรับเอาไปดูแลชีวิตคู่ของตัวเอง มีอีโก้พี่ไม่ว่า ขอแค่ฟังกัน สุขก็แบ่งปัน ทุกข์ก็แบ่งเบา อย่าทำให้คนที่อยู่ข้างๆเราเขาเศร้า ทั้งที่เรายังอยู่ด้วยกันแบบนี้ และทำไมถึงทำให้เขารู้สึกว่า เออ เขาทุกข์เนาะที่อยู่ข้างๆเรา ที่สุดค่ะ ไม่มีใครด้อยค่าเกินกว่าจะมีความรัก อย่ามองว่าตัวเองต่ำต้อย ถ้าจะรู้สึกแบบนั้น ไม่ถามตัวเองหรอคะว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยขนาดนั้น เราจะฟื้นฟูตัวเอง ทำตัวเองยังไงให้มีคุณค่ามากขึ้นเพื่อคนที่รักเรา จะได้ภูมิใจในการยืนข้างๆกัน มันดีกว่าการกระหน่ำด่าตัวเองแบบนี้อยู่ร่ำไปไม่ใช่หรือ ฝากให้บีม และฝากให้แฟนของบีมด้วย ในที่สุดค่ะ รักกัน ดูแลกัน พูดดีๆให้กันและกัน อย่าทำร้ายกันด้วยคำพูด เพราะคำพูด พูดพูดไป คนพูดไม่รู้สึกอะไร แต่คนฟังสามารถทำร้ายเขาด้วยคำพูดของเราทั้งชีวิตนะคะ อยากให้น้องจับมือกันแน่ๆและเดินหน้าต่อไปกันให้ได้นะ บีมเชื่อไหมตอนพี่อ้อยอ่านคำถามครั้งแรก พี่แอบรู้สึกด้วยซ้ำว่าหรือแฟนไม่ค่อยรักเรา แค่หลอกให้เราแล้วก็คบซ้อนเรามาเรื่อยๆ พี่รู้สึกแบบนั้นนะว่าเอ๊ะ รักเราน้อยไปหรือเปล่า แต่ในเมื่อเติบโตมาเดินมาด้วยกันถึงวันนี้ เอานะ พี่ขอให้เขามีความรักให้กับเรามากขึ้นเรื่อยๆก็แล้วกัน และเมื่อรักใครอยู่กับคนนั้นดูแลกันอย่างเต็มที่แบบที่ทำให้แต่ละฝ่ายมีความสุขมากที่สุด ไม่ใช่อยู่ใกล้เราแล้วต้องอดทน หรืออยู่ใกล้เราแล้วต้องทุกข์นะคะ ขอให้มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกันทั้งบีมและแฟนของบีมด้วยนะ ขอบคุณในการส่งคำถามเข้ามานะคะ และนี่คือ How to รัก รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร